สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าได้ต้นไม้มาใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้ชื่อว่านห่อเงินห่อทอง เป็นการที่ แม่ดอลล่าต้องการที่จะสะสมนะคะ สะสมแล้วก็จะเลี้ยงเขาไว้เป็นต้นแม่นะคะ ด้วยความชอบ ที่ใบของเขาเป็นรูปหัวใจ นะคะ แล้วก็เขาบิดเกลียวนะคะ ขอบใบจะบิดเกลียวเข้าค่ะห่อเข้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาน่ารักดีสำหรับแม่ดอลล่า แล้วก็เป็นว่านมงคลด้วยค่ะ ด้าน ทำให้เราเก็บออมเงินทองได้เยอะๆนะคะ เป็นว่านมงคลด้านนี้ค่ะ เพราะว่า ถุงเงินถุงทองก็มีแล้วนะคะ มีถุงแล้วก็ต้องมาเก็บออมค่ะ ออมเงินทองให้เต็มถุงนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ แล้วใบของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ ใบด่างด้วยค่ะนี่ค่ะ ด่างนะคะ ต้นของเขาเนี่ยจะสูงได้เป็นเม็ดเลยนะคะ ว่านตัวนี้จะสูงได้เป็นเม็ดนะคะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร พรุ่งนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางของเขา ลงปลูกในกระถางใหม่ถือเป็นเคล็ดนะคะว่าเขาได้มาอยู่กับแม่ดอลล่า แม่ดอลล่าได้เป็นผู้ปลูก ฉะนั้น เขาก็จะมาเสริม ความเป็นมงคลในชีวิตแม่ดอลล่าค่ะ ให้แม่ดอลล่าได้เก็บเงินห่อเงินห่อทองได้เยอะๆนะคะ ตั้งใจแล้วว่าจะ วางเขาใกล้ๆกับเจ้าถุงเงินถุงทอง แต่พอไปศึกษาจริงๆแล้ว ตัวนี้ ว่านตัวนี้ไม่ชอบแดดนะคะ เพื่อนๆ เขาชอบอยู่ในที่ร่ม ก็ต้องวางแยกกันค่ะ นะคะ เพราะแม่ดอลล่าไม่มีโรงเรือนอย่างที่เคยพูดมานะคะ ต้นนี้เขาไม่ชอบแดด ว่านนี้ไม่ชอบแดดก็ต้องเอาเขาไว้ในที่ร่มนะคะ การปลูกนะคะ การปรุงดินปลูก ก็สูตรเดียวกันกับการปลูกว่านเลยนะคะ ก็คือเขาชอบดินโปร่งๆ ดินร่วนนะคะ แม่ดอลล่าก็จะใช้สูตรดินของตัวเองนี่แหละค่ะ ก็คือดินหมักใบไม้ ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยขี้วัว แล้วก็รองก้นด้วยเศษถ่านนะคะ ถ่านไม้นี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็พอเอาเข้าลงเสร็จก็โรยหน้าด้วยดินปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ภาชนะที่ปลูกแม่ดอลล่าจะต้องไปซื้อ กระถางดินเผาสวยๆนะคะ มาปลูกเขา ให้สม กับความสวยงามของเขานะคะ แล้วก็ ได้บทเรียนจากการปลูกถุงเงินถุงทองใส่เข่งนะคะ เวลาเขาเกิดหน่อเกิดไหลเกิดรากขึ้นมาเนี่ยเขาจะทะลุออกนอกเข่งนะคะ แม้เราจะเอาสแลนมา รองรอบๆกระถางแล้วก็ตามค่ะ ฉะนั้นก็คือต้องใส่กระถางดินเผาหรือว่ากระถางพลาสติกนะคะ กระถางพลาสติกสวยๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ คือแม่ดอลล่าจะปลูกแบบกระถาง oversize เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเตรียมให้เขา ขยายพันธุ์แตกหน่อแตกไหล ได้เยอะๆนะคะ แล้วต้นนี้แม่ดอลล่าจะเลี้ยงไว้เป็นต้นแม่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะสวยงามจริงๆค่ะ ใบรูปหัวใจนะคะ ขอดเข้าบิดเป็นเกลียวนะคะ เกลียวเขาเนี่ยจะคล้ายๆนะคะ เชิดขึ้นนะคะ เหมือนเลข9ไทยค่ะ อันนี้คือข้อสังเกตของแม่ดอลล่านะคะ เขาคล้ายๆกับเลข9ไทยก็เป็นไม้มงคล ที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นไม้ที่ใบ สวย นะคะ ความขอดของใบนี่แปลกน่ารักนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อนะคะ แยกหน่อแยกเหง้านะคะ นี่ค่ะ แล้วต้นที่แม่ดอลล่าได้มาเนี่ยเขาด่างค่ะ ด่างทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะลายด่างของเขา เนี่ยด่างปื้นเลยค่ะ ด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะสวยนี่ค่ะ นี่ ตอนนี้แม่ดอลล่าก็มีความรู้สึกว่าตัวเองร่ำรวยมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าปลูกต้นไม้ที่ชื่อแบบโอ้โห ถุงเงินถุงทองเอ่ย ห่อเงินห่อทองเอ่ย เศรษฐีก้านทองเอ่ย เศรษฐีรวยทรัพย์เอ่ยนะคะ กวักเงิน กวักทองเอ่ย กวักมรกตเอ่ยนี่ค่ะ โอ้โห ใช่ย่อยนะคะ มหาเศรษฐีเลยค่ะนะคะ ใบเงินใบทองใบนาคอีกค่ะนี่ค่ะนะคะ ไม้มงคลของแม่ดอลล่าเยอะแยะค่ะ เริ่มสะสมไปเรื่อยๆนะคะ กระถางนี้แม่ดอลล่าซื้อมาในราคา 150 บาทนะคะ ราคาเบามากค่ะ เบาจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าด่างอย่างนี้ ถ้าแม่ดอลล่าเห็นทางออนไลน์ก็ 500 อัพนะคะ 500 อัพ คือร้านที่แม่ดอลล่าซื้อเนี่ยเป็นเจ้าประจำนะคะ ที่เจ้าของร้านนี่ขายผ่านทางออนไลน์เนี่ยขายกระถางเนี่ย 550 นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ พี่เขาที่ลดราคาให้ ได้น่ารักนะคะ ได้น่ารัก สมกับเป็นต้นไม้ที่น่ารักนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้นะคะ แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาย้ายกระถางนะคะ ถือเป็นวันมงคลนะคะ เป็นการต้อนรับเขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะวนให้ดูรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะด่างและรอยหยักของเขาเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หยัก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  แล้วก็ห่อเข้ามาอย่างนี้นะคะ สวย แต่เขาไม่เป็นถุงนะคะ แต่เขาห่อเก็บนะคะ ห่อเก็บเข้ามาเนี่ยม้วนเก็บเข้ามาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เขามีดอกนะคะ ดอกเขาจะออกตามซอกใบนะคะเพื่อนๆ ตามที่แม่ดอลล่าไปอ่านมานะคะ ก็รอดูดอกของเขานะคะ แล้วที่อ่านมาก็คือดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม ก็รอลุ้นทั้งหน่อ รอลุ้นทั้งดอกนะคะ ยิ่งออกดอกนะคะ ความเป็นมงคลของเขายิ่งแบบดีขึ้นเยอะนะคะ มงคลที่แบบ อ๋อ ซุปเปอร์มงคลเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาแนะนำนะคะ สมาชิกใหม่ที่แม่ดอลล่าจะปลูกพรุ่งนี้นะคะ ต้นนี้คือห่อเงินห่อทองนะคะ แล้วพิเศษกว่านั้นก็คือใบของเขาด่างเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ด่างเหลืองทุกใบเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเสือใหญ่ชาแนล เป็นกำลังใจให้แม่ดอลล่านะคะ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้สวยๆ พาเพื่อนๆมาปลูกนะคะ จากประสบการณ์จริงของตัวเองค่ะนะคะ ปลูกยังไงพูดให้เพื่อนๆฟังก็อย่างนั้นนะคะ ไม่มีเม้มไว้นะคะ ทดลองไปค่ะเพื่อนๆค่ะ มือใหม่หัดปลูกเหมือนกันค่ะ นะคะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ